ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมเป็นวิจารช่อง Vind to Go วันนี้ช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมเพิ่งดูถึงตอนล่าสุดของการ์ตูนเรื่องนี้อย่างพอดิบพอดี แต่ถ้าการ์ตูนเรื่องนี้ผมตัดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วกว่าผมจะลงของการ์ตูนเรื่องนี้ผมคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้น่าจะจบแบบพอดิบพอดีของการ์ตูนนี้พอดีนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับไม่ผู้พลาดทำเพลงวันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่อง Vanitas no Karte หรือบันทึกแวมไพร์วานิทัส Part 2 หรือ part ที่ 2 นะครับ ซึ่งการ์ตูนเรื่องบันทึกแวมไพร์วานิทัสก็เป็นการสานต่อหรือเรียกว่าซีซั่น2ก็ยังได้นะครับกับบันทึกแวมไพร์วานิทัส Part 2 อันนี้ ซึ่งเรื่องต่างๆ หรือรายละเอียดต่างๆของบันทึกแวมไพร์วานิทัสก็ผมก็แนะนำเลยว่าก็ไปดูในคลิปเก่าได้นะครับกับในช่วงรายการแนะนำบันทึกแวมไพร์วานิทัสนะครับที่ผมเคยทำไปในคลิปนั้นมันจะมีรายละเอียดต่างๆที่ผมพูดถึงตัววานิทัสตัวละครต่างๆ ทั้งโนเอลจานแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆ ที่ผมเคยพูดไปในคลิปแนะนำนะผมแนะนำเลยว่าไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ ส่วน part นี้จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่สานต่อจากซีซั่นแรกหรือ part แรกไปของบันทึกแวมไพร์วานิตัสนั่นก็คือเนื้อเรื่องที่มีการที่ว่ามีคดีปริศนาหรือการฆาตกรรมที่ต่อเนื่องมาที่เจอสัตว์ร้ายที่อยู่ในทางท่าตอนเหนือทางวานิตัสและโนเอลต้องไปสถานที่นั้นเพื่อสอบหาความจริงให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และการสืบต่อค้นในการครั้งนี้จะทำให้ทั้งความสัมพันธ์ของทั้งตัวละครต่างๆทั้งวานิตัสโนเอลจาและตัวละครต่างๆที่จะมาเข้าเกี่ยวในสถานการณ์ครั้งนี้จะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่จะทำให้ทุกตัวละครมีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น และมีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเล่าถึงตัวอดีตของตัวจาและอดีตอีกเยอะแยะมากมายของปีศาจร้ายตัวนี้จะมีอะไรบ้าง และเด็กสาวปริศนาผมสีขาวที่ชื่อว่าโคเอข้องอะไรกับปีศาจร้ายในครั้งนี้ก็คงต้องติดตามใน Vanitas no Karte Part 2 หรือบันทึกแวมไพร์วานิทัส part ที่ 2 นะครับซึ่งเนื้อเรื่องเข้าก็แบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคือใน part เนี้ยจะเป็นการที่เราเล่าถึงเนื้อเรื่องของตัวละครหลักๆคือตัวสัตว์ร้ายที่จะมาเกี่ยวข้องในครั้งนี้และทำให้วานิทัสและโนเอลต้องไปทางเหนือเพื่อสืบเสาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และทำให้ดูเรื่องต่างๆ แล้วตัวละครต่างๆที่มันมีการเปิดไว้ในตอนท้ายตอนของ part ที่ 1 แล้วว่าอย่างตัวของแอสโตโฟที่เป็นจัสเมนหรือบาทหลวงที่ไว้กับการพวกแวมไพร์พวกนี้ก็มีการเกริ่นเอาไว้ตอนท้ายแล้วว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครใหม่ที่โผล่มาแอสโตโฟเนี่ยมันมีอดีตที่น่าสงสารขนาดไหน หรือตัวละครต่างๆ อย่างเช่นโคเอที่เป็นเด็กสาวที่มีตอนท้ายและมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครเนเนียอย่างมากๆ แล้วเราสงสัยเลยว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครยังไงกันแน่ และความน่าสนใจของในตัวละครต่างๆ ที่เข้ามาใน part นี้ เช่นวานิทัสโนเอลที่จะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็แอสโซโฟที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังแล้ว และตัวละครสัตว์ร้ายที่จะมีการเล่าถึงอดีตที่จะมีความเกี่ยวข้องกับชานด้วย ซึ่งมันจะมีการเล่าอย่างละเอียดถี่ถ้วนและจะมีการเล่าหลาย ๆ ส่วนอย่างมากขึ้นทำให้เราเข้าใจแล้วโอ้ เอ้ยมันมีอดีตของตัวละครตัวนี้ อดีตแต่ละตัวเป็นยังไง แล้วก็ยังคงธีมของความน่ารักและความตลกอกฮาและความซีเรียสจริงจังของบันทึกแวมไพร์วานิตัสอย่างดีใน part 2 part นี้ เพราะว่าผมพูดตรงเลยนะว่าบันทึกแวมไพร์วานิตัสเนี่ยผมดองไว้พอสมควรเลยกว่าแต่ผมจะมาดูใน part นี้ และผมได้ดูใน part นี้ปุ๊บผมรู้สึกชื่นชอบอย่างมากๆ เพราะ part เนี่ยมันเหมือนการที่เราเห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างมากขึ้น อย่างเช่นคู่หลักอย่างเช่นวานิตัสและก็จานที่มีความสัมพันธ์ที่มากขึ้นและแน่นแฟ้นอย่างมากๆแล้วแบบ ฟินถ้าใครไปเชียร์คู่นี้ทั้งวานิตัสและจานเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนจะฟินอย่างมากๆ แล้วก็จะมีคู่ใหม่ที่เข้ามา นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าโคเอแล้วก็ชานชานที่ผมบอกเลยว่าผู้ตัวละครสองตัวละครนี้น่าสนใจมากๆที่มันพอเล่าเนื้อเรื่องอดีตและเราเห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละครนี้มากขึ้น แล้วเราเห็นถึงความสัมพันธ์ของโคเอและเนเนียว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนผมบอกเลยว่าโอ้โหเนื้อเรื่องของบันทึกแวมไพร์วานิตัสภาคนี้เข้มข้นอย่างมากๆถ้าใครชอบบันทึกแวมไพร์วานิตัสอยู่แล้วอยากรู้ว่ามันสนุกยังไงผมบอกเลยว่า part เนี่ยถ้าใครชอบในความสัมพันธ์อยากเห็นถึงพัฒนาการของตัวละครและเนื้อเรื่องที่มากขึ้นผมบอกเลยว่ายิ่งมากต่อนะเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้นและเบื้องลึกเบื้องหลังทั้งคริสตจักรแวมไพร์สีแดงและสีน้ำเงินที่มีการเล่าอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นในครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกเลยว่าโหสเกลที่เราจะเห็นต่อไปในอนาคตของเรื่องบันทึกแวมไพร์วานิตัสมันจะไปที่ในจุดที่ไกลมากขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้นและเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนและความสัมพันธ์แต่ละตัวละครที่มันค่อยๆหยอดทีละนิดทีละนิดทำให้เรารู้สึกถึงความสัมพันธ์ในแต่ละตัวละครที่น่าสนใจและอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆเลยสำหรับแต่ละเรื่องของบันทึกแวมไพร์วานิตัสและความกวนตีนของวานิตัสที่ผมบอกเลยว่าในซีซั่นเนี้ยกวนตีนอยู่คือในซีซั่นแรกกวนตีนแล้วนะแต่ซีซั่นเนี้ยพอด้วยความสัมพันธ์แต่ละตัวละครมันมากขึ้นมากขึ้นมันจะมีความกวนตีนและมีความน่ารักในหลายๆตัวละครมากขึ้นโนเอลที่มีความน่ารักในตัวละครแล้วก็ที่มีความน่ารักมากขึ้นตัวละครใหม่ที่อย่างเข้ามาอย่างโคเอเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มีความน่ารักในตัวสูงอย่างมากๆและตัวละครจานแล้วก็วานิตัสที่บอกเลยว่าโหสองคนนี้อยู่ด้วยกันโคตรน่ารักเลยผมบอกเลยว่าคือถึงเนื้อเรื่องของบันทึกแวมไพร์วานิตัสเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นก็จริงนะแต่ว่าความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องบันทึกแวมไพร์ในวานิตัสเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเขาทำได้ดีจริงๆและ part 2นี้ก็ทำให้เรารู้สึกเลยว่าโอ้โหมันน่ารักและอบอุ่นหัวใจมากๆถึงเนื้อเรื่องมันจะมีความ dark มากๆในเนื้อเรื่องก็ตามนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ผมก็อยากแนะนำเลยว่าขอให้ทุกคนไปดูจริงๆนะครับบอกเลยว่ามันสนุกมากจริงๆและเรื่องลึกเบื้องหลังของเรื่องสัตว์ร้ายและที่มาเกี่ยวข้องกับโคเอยังไงและโคเอเกี่ยวข้องกับเนเนียแวมไพร์สีแดงตัวนั้นได้ยังไงก็คงต้องติดตามใน VanitasNoKarte หรือบันทึกแวมไพร์วานิตัส part 2นะครับก็ฝากไว้เพียงนี้แล้วกันถ้าใครอยากจะดูเรื่อง VanitasNoKarte หรือบันทึกแวมไพร์วานิตัส part 2แบบ ลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง AISPLAY iQIYI Bilibili และ WeTV นะครับฝากไว้เพียงนี้และก็ถ้าใครอยากซื้อรูปเล่มของบันทึกแวมไพร์วานิทัสก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง SiamInterComics นะครับการ์ตูนเรื่องนี้สนุกจริงๆและรูปเล่มก็สวยมากๆนะครับในรูปแบบแอนิเมชันก็ดีอย่างนี้รอรูปเล่มก็ซื้อกันได้นะครับบอกเลยว่าสนุกอย่างมากๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรือมังงะนะครับไปซื้อกันได้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันกับในช่วงรายการแนะนำของเรื่อง Vanitas no Karte หรือบันทึกแวมไพร์วานิทัส Part 2นะครับในช่วงรายการแนะนำนะครับถ้าใครติดตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแก๊งเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้กับในช่วงรายการแนะนำของ
หนังเพลงเกมและการ์ตูน
Vanitas no Karte หรือบันทึกแวมไพร์วานิทัส Part 2นะครับฝากไว้เพียงนี้ถ้าใครชอบวานิทัส Part 2ในตรงจุดไหนบ้างและฟินในคู่ไหนบ้างก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมชอบเรื่องนี้มากๆจริงๆและผมอยากรู้ว่าผู้ชมแต่ละคนชอบคู่ไหนบ้างและชอบในฉากไหนหรือชอบในช็อตไหนของการ์ตูนนี้ผมอยากอ่านจริงๆนะครับในคอมเมนต์แต่ละผู้ชมแต่ละท่านที่มาดูในคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้และจุดๆนี้ขอบคุณและ
ใต้คอมเมนต์
bye ครับ
ครับ